Seed ninety-seven point five F M.
สวัสดีชาว SEED นะครับ กลับมาเจอกับผมนะฮะกับ ดี เจ Day นั่นเองนะครับบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับชาว SEED คนไหนที่ฟังกันอยู่นะฮะ อย่าลืมเปิดไปที่ Facebook ของเรานะครับ Seed M C O T นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์กันด้วย เพราะวันนี้เรามี SEED Interview กับคอนเสิร์ตที่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆครับ
Seed Interview.
สำหรับ SEED Interview วันนี้นะครับเป็นหนึ่งคู่จิ้นนะครับผมจากคอนเสิร์ตที่ต้องบอกเลยว่าน่าติดตามมากๆ ขอต้อนรับสองสาวสวัสดีคร
สัวัส
บ
สวัสดีค่
ดีค่ะ
คุณเอ็มกับคุณน้ำนะ
ะ ค่
ใช่ค่ะ
เอาแนะนำตัวทักทายแฟนๆหน่อยแล้วกันครับ
ะ
สวัสดีค่ะ เอมสาธิดาจากบ้าน True เอ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ น้ำกัญญ์กุลณัชจากบ้าน True เอ เอฟ สิบเอ็ด เช่นกันค่ะ
นี่วันนี้มาพร้อมกับคอนเสิร์ตชื่อว่าอะไรฮะ
คอนเสิร์ตนะคะ True Move H Presents เอ เอฟ Virgin Fin Concert ค่ะ
Virgin Fin Concert ค่ะ
โอ้โห มันคืออะไรยังไงฮะกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยนะฮะให้ทั้งสองคนแบบเกริ่นให้ฟังหน่อยดีกว่า
ก็เป็นคอนเสิร์ตที่จะรวบรวมเหล่าเอ่อคู่จิ้นในตำนาน
อ่า
ค่ะ
มาอยู่บนเวทีเดียวกันนะคะจะได้ใกล้ชิดกับคู่จิ้นทุกคู่มากกว่าที่เคย
ครับ
ยิ่งกว่า สาม
อืม
ดี สี่ ดี กันไปอีก
จะบอกว่าปกติ
ยิ่งกว่านั้นเลย
ใช่
แล้วเนี่ยจะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวๆของพี่เต๋าพี่คชา
อ่า
อ่า
หรือว่าพี่ไบรท์เนส
หรือว่าพี่ไบเนส
ครับอันนี้คือเป็นคู่จิ้นอยู่แล้วที่แบบว่าเขาสนใจกันอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จะไม่ว่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าจะเป็นเหมือนแผนกแผนกไป
ใช
แต่
่
อ่า
พอรุ่นนี้เนี่ยมีทั้งคู่จิ้นหญิงหญิงก็มี
อ่า
เออ
ชายชายก็มีชายหญิงก็มีค่ะ
ชายหญิงก็มี
โอ้โหคือมันรวมคู่จิ้นไว้เลย
ใช่เลย
ตอบโจทย์ทุกๆคนเลยค่ะ
อ๋อ
ก็อยากจะให้ไปดูกันเพราะว่านานๆทีเนาะจะจับทุกคู่จิ้นสี่รุ่นไม่ว่าจะเป็นพี่เต๋าพี่กระชาย
อืม
เอฟ แปด
เอ แปดครับ
ค่ะ
ไรเนสเอฟ
ผม
เก้า
อืม
เอมน้ำพวกเรา เอฟ สิบเอ็ดค่ะและน้องใหม่ล่าสุดคือมาริวเบนจิ
ครับผม อ่า
เอฟ สิบสอง ค่ะ
โอ้โหอันนี้ล่าสุดเลย
ใช่เลย
ใช่ค่ะ
ใช่
นี่นะฮะแล้วเราสองคนรู้สึกยังไงบ้างดีกว่าที่ได้เป็นหนึ่งในสี่คู่จิ้นในคอนเสิร์ตในครั้งนี้
ตอนรู้เราก็เซอร์ไพรส์นะ
โอ้โห
อ่า
ค่ะ
เออ แล้วก็เพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของปีนี้ของทางเราด้วยที่จัดขึ้นมา แต่ละปีก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ปีที่แล้วก็จะมี เอ เอฟ Reunion
ครับ
ค่ะ
คอนเสิร์ต ปีนี้ก็จะเป็น Virgin Fin Concert แล้วก็พอรู้ว่าเป็นเราสองคนเนี่ย ก็ดีใจมากๆเลย
เป็นประชากรหญิงที่เล็กน้อยในคอนเสิร์ต
อ่า
<laughs>
ค่ะ ก็ดีใจแหละดีใจ เพราะว่าแน่นอนเราเป็นศิลปินเราอยากจะมีเวทีขึ้น
ค่ะ
ครับ
เวทีใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
อืม
จากที่ Thunderdome ด้วย แล้ว
โอ้
อ่า
ก็
โห
ดีใจเป็นความรู้สึกว่าได้โชว์ของเป็นเวทีได้ได้แสดงแสดงค่ะ
อ่ะ คอนเซปต์ดีกว่าคอนเซปต์ของงานในครั้งนี้เนี่ยนะฮะนอกเหนือจากการได้มาใกล้ชิดได้มาอยู่แบบดูแบบใกล้ๆแล้วเนี่ยแต่ละคู่มันมีแบบคอนเซปต์อะไรยังไงกันไหม
อา
มีแน่นอนมีแน่น่อน
ใช่ค่ะ เพราะถ้าเป็นพี่เต๋าคชาเนี่ยเป็นคู่จิ้นเขาบอกว่าเป็นคู่จิ้นแบบดึกดำบรรพ์ในตำนานห้าปีเลย
เดี๋ยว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 
อ่า
ให้เป็นดึกดำบรรพ์กันเลยเหรอ
คู่จิ้นดึกดำบรรพ์
เขาเป็นดรีกีจิ้นกันมาห้าปี
เออ
อ่
แล้วเพราะฉะ
อ๋
า
นั้นต้องเป็นคู่ที่ไม่ธรรมดาเป็นคู่สี
อ ครับ
เป็นคู่สี
ค่ะ ส่วนเอ่อไบรท์เนสเนี่ยเขาเรียกเป็นคู่ซ่า เพราะว่าเป็นคู่จิ้นชายหญิงคู่เดียวของของของ
อ
ของทั้งหม
เรา
่า
ดอ่า
อ่า เป็นคู่จิ้นคู่กัดกัน
เป็นคู่ คู่กัด
อ่าพอเลยบอกเลยว่าเนสเนี่ยดูเด็ดเผ็ดมันมาก
โอ้เนสดุนะไปทั้งวันเลย
<laughs> ครับ
ใช่เราจะไม่ขายเราจะไม่ขายเขานะตอนนี้
อ่าเราจะไม่ขายเพื่อน
อ่ะ
อ่าข้ามมาเป็นเราเป็นคู่
คู่เอมน้ำจะเป็นคู่อะไรดี คิดอยู่นานเหมือนกันนะเราจะเป็นคู่ต
ครับ
<laughs>
บตีไหมหรือคู่อะไรเพราะว่าทะเลาะกันทั้งวันค่ะ
อ๋
อ่าใช
อ่าก็
่
อ
เลยลงตัวที่ว่าเป็นคู่ที่มีความเผ็ดมันก็เลยเป็นคู่แซ่บ
ย
อ่า
เป็นคู่แซบเลย
า
คู่แซ่บ
ใช่เ
โอ้โหอ่ะแล้ว
เลย
พราะเรานี่เป็นคู่จิ้นหญิงหญิง
คู่สุดครับ
พริกกี่เม็ดดีคะ
เป็นหญิงหญิง
โม
ในคอนเนี่ยคุณจะเอาไปกี่เม็ด
เทลงไปทั้งโหลเลย
ได้เลยค่ะ
<laughs> ดูน่ากลัวมากเลยสำหรับคู่นี้
ได้
คือให้พริกเยอะขนาดนี้
แน่นอนค่ะแล้วก็คู่สุดท้ายนะคะจะเป็นคู่ที่เป็นน้องใหม่แล้วก็เห็นว่าน้องซนมาก
ครับ อืม
อ่า
ก็เลยจะเป็นคู่คู่ซนค่ะเป็นเบนกับมาริวเป็นซนตลอดเวลาจะจ๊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 ะ
อ่า อ่าเป็น
อ๋อ
ตลอด
เด็กๆยังเข้า
เป็นเด็กใหม่
เด็ก
มาใหม่ใช
ไงก็เลยแบบต้อ่งสนุกสนาน
ใช
ๆใช่แล้ว
กำลังซน่กันอยู่อะไรอย่างนี้
ก็รุ่นพี่นี่แอบกลัวเหมือนกันนะคะน้องใหม่อาจจะมาแรงแซงโค้งหรือเปล่า
อ๋
เอาละ
ไม่รู้ต้องรอติดตามค่ะ
อ
โอเค ต้องไปดูกันนะสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้แล้วการโชว์ในครั้งนี้มาเป็นคู่มาเป็นคู่จิ้นแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ความพิเศษมันจะมีอะไรยังไงบ้างดีกว่า
จริงๆแล้ว ก็เป็นคอนเสิร์ตที่แสดงความสามารถของทุกคนแหละแต่ว่าเราก็จะมีช่วงที่เออเป็นจิ้นจิ้นกันให้ทุกคน
อืม
ค่ะ
ได้แบบว่า happy
ครับ
แล้วก็มีแยกกันไปแบบว่าเอ๊ะหรือไปลองคนนี้ดีหรือไปยังอีหรือยังไงดีก็มี
อ๋อคืออาจจะมีสลับคู่กันไหม
ต้อง
ไม่แน่ต้องด
อ่า
ติดตามู ค่ะ
ใช่เพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยใช้เวลาเยอะพอสมควรเลยนะ
อุ้ย นานนานนาน
ก็คาดว่าทุกคนจะได้เห็นความสามารถที่แบบว่าพิเศษสุดของทุกๆคนที่เตรียมมาให้เลย
อ่า โอ้โ
วันนั้นไปเลือก
ค่ะ
ห
เพลงกันทุกคนแบบจัดเพลงใส่เต็มมาก
ครับ
พอต้องแสดงความสามารถพิเศษให้แบบให้เยอะที่สุดมากที่สุด
ให้เยอะที่สุดแหละ
คือแน่นอนฟินแน่นอนอยู่แล้ว
เลย
คือมันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่
ใหญ่ค่ะ
นะฮะของปีนี้ของพวกเราด้วย แล้วก็เป็นคู่จิ้นที่รวบรวมกันมาแบบเต็มที่เลยจริงๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็น่าสนใจมาก แล้วตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคู่เราบ้างดีกว่า
คู่เราเหรอคะ
เออ ดูแล้วเนี่ยดูจากการที่ผมคาดคะเนนะฮะ น่าจะเป็นคู่ที่เตรียมตัวได้น้อยที่สุดแล้วหรือเปล่า
ค่ะ อ้าว คู่เราคู่เราก็
ทำไมล่ะ จริงๆแล้วเราขึ้นคอนด้วยกันหลายรอบแล้วแต่ว่าไม่ใช่คอนเสิร์ตใหญ่แบบ
อืม อ๋
ใช่ค่ะ
นี้ ใช่เราก็ตื่นเต้นนะไม่เคยขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่แบบว่า
อ อืม
ต้องขึ้นกันสองคนอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็
ค่ะ
ครับ
เตรียมตัวแล้วก็มีผลงานที่เราก็เตรียมมาสำหรับคอนนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะก็
อืม
เรื่องเลือกเพลงด้วยแหละเราก็อยากจะให้ทุกคนประทับใจนอกจากฟินแน่นอนจิกหมอนแล้วแต่เห็นพัฒนาการของทั้งเอมทั้งน้ำว่า
อืม ครับ
หลังจากออกจากบ้าน เอ เอฟ มาเกือบสองปีเนี่ยพวกเราพัฒนาไปถึงไหนแล้วแน่นอนว่าแฟนคลับที่ติดตามอยากจะเห็นว่าพวกเราโตขึ้นยังไง
อ่า
ครับผม
เป็นแบบไหนแล้วเงี้ยค่ะน่าจะน่าจะได้ฟินแล้วก็ได้มีความสุขกันไปด้วยกันทุกคู่แหละค่ะ
อื ม มีอะไรแบบแย้มๆได้ไหม ที่แบบพอแบบว่าให้แฟนๆได้แบบว่าอยากจะลุ้นกันหน่อยเออสำหรับคู่ของเราดีกว่า
อื้อหื อคู่คู่แซบอย่างพวกเราก็แน่นอนจะเป็น skill ของการ dance
ยา
ย่าเราจะมา
อ่า
อ่า
เผ็ดมันในการเต้นค่ะ
ยา
ครับผม
เน้นเลย
ค่ะ
ในคอนครั้งนี้
โอ้โห จะเป็นยังไงไม่รู้แหละใช่ไหม ต้องไปดู แต่คือความโตขึ้นนี้ได้เห็นแน่นอนในคอนเสิร์ตในครั้งนี้
ค่ะ ค่ะโต
ค่ะ
นะครับอ้าว
ขึ้น
มาพูดถึงงานในครั้งนี้ดีกว่า เอ่อ จะจัดขึ้นเมื่อไหร่ ยังไงและขายบัตร ราคาเท่าไหร่บ้างฮะ
จริงๆวันนี้นะคะพวกพวกหนูสองคน พวกเราสองคนเป็นตัวแทนจะเชิญชวนแฟนๆ
อืม
SEED พี่ๆที่ SEED นะคะไปงานแถลงข่าวกันก่อน
ครับ
ใช่
อ๋อ มีแถลงข่าวกันก่อน
ใช่ค่ะแถลงข่าววันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า นะคะพรุ่งนี้แล้วค่ะที่สยามพารากอนค่ะ
พรุ่งนี้เลย ค่ะ
กี่โมงคะน้ำ
กี่โมงนะคะ บ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็น
จะเป็นบ่ายสามจะเป็นเหมือนลงทะเบียนกันแล้วก็เตรียมตัวพบกับพวกเราทั้ง
อ่าฮะ
สี่ คู่นะคะเวลา ห้าโมงเย็นบอกเลยมีโชว์พิเศษจากพวกเราด้วยค่ะ
อ่าเรียกได้ว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตเลย
อ๋อคือไปดูในเอ่อไปงานแถลงข่าว แต่ว่าเรามีโชว์พิเศษไปให้ดู
อ่ะฮะ
มีมินิคอนเสิร์ตแล้วก็มีสัมภาษณ์กัน
กันก่อน
อ่า
อ่า
พูดคุยกันเล็กน้อยก่อนเป็นน้ำ
เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อ๋
จิ้ม
ให้ดูกัน
และจะเปิด
อ
presale ด้วยค่ะในวันพรุ่งนี้
ครับ
presale บัตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคา ห้าพัน บาท สามพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาท และ หนึ่งพัน บาทค่ะ ก็ presale พรุ่งนี้เลยแล้วก็ส่วนลูกค้าของ
ค่ะ
True เนี่ยจะได้รับส่วนลดพิเศษด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ
โอ
สิบเปอร์
อ่
้
เซ็นต์ค่ะ
า
ครับผม คอนเสิร์ตครั้งนี้คือวันที่ สิบแปด
สิบแปดมิถุนายนนี้ค่ะ
อืม ที่ธันเดอร์โดม
ที่ธันเดอร์โดม
ย้ำนะคะ สิบแปด มิถุนายนนะคะต้องรีบจับซื้อบัตรหาซื้อบัตรกันได้เลยค่ะ
สิบแปดเลย ค่ะ ส่วนวันที่ที่จะขายบัตรบัตรเป็นรอบจริงเนี่ย ทุกๆคนได้ซื้อเนี่ยก็จะเป็นวันที่
อืม
หนึ่ง เมษายนนะคะ ขายที่ All Ticket Thailand หรือว่า เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาค่ะ
โอ้ เห็นบอกว่าบัตรแบบว่า ห้าพัน บาทเนี่ยนะฮะ เรียกว่าบัตรติดขอบเตียงเลยฮะ
โอ้โห
ใช่เลย
จะอีกนิดนึงจะขึ้นมานั่งบนเตียงกับพวกพวกเราแล้วนะคะ
จริงเหรอ
เออ
บัตร
งั้นแสดงว่าเวทีคอนเสิร์ตนี้จะเป็นเตียงอยู่หรือจะมีอะไรยัง
อ่า
เอ้ย
ไง
ต้อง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 รอดูไปนะ
เอ้ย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 เอ
เออเพราะ
คะต้องรอ
อ
ผมแอบเห็นนะจากรูปที่เป็นรูปโปรโมทเนี่ย
ดูไป
คือใส่ชุดนอนมีหมอนมีเหมือนกำลั่งตีกันอยู่
อาถูกต้องแต่หลังเบื้องหลัง behind the scene เป็นเอาหมอนฟาดกัน
ใช่
ฟาดกันขนนกร่วง
มี
เออ
หมด
ขนเป็ด มีหมอนเป็นหมอนขนเป็ดแล้วแบบ
ใช่ใช่
ครับ
ร่วงๆกัน
มันก็ปลิวมา
ก็จะบอกว่าสิทธิพิเศษ ห้าพัน บาท แฟนๆ อาจจะตกใจ แ
อืม
อ่า
ต่จริงๆ แล้วนะคะ ในบัตร ห้าพัน จะบอกว่าพวกเราทั้ง แปด คนคือเหนื่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือกเพลงซ้อมเบื้องหลังทุกอย่างนะคะ
อ่า
บัตรบัตรนี้จะได้ทั้งหมอนคู่จิ้น
อ่า
ค่ะ
ได้โปสเตอร์พร้อมลายเซ็นพวกเรานะคะ
โอ้โหครบเลย
และเข้าไปฟังตอน sound check ด้วย
งอ
ฮะ จริงเหรอ
ไปดูตอน sound check ว่าพวกเรานี่วุ่นวายกันยังไงเราเราทะเลาะกันบ้างหรือเปล่าหรือยังไง
อ่าอ่า อ่า เหมือนจะได้เห็นสองบรรยากาศได้เห็นสอง
โอ้โห
ใช่
รอบ sound check ก็แบบหนึ่งแล้วของจริงก็
อ่า
อ่า
อีกแบบหนึ่งเลย
ใช่ค่ะคุ้มค่ามากๆคุ้ม
คือบัตร ห้าพัน นี่คุ้มสุดๆว่างั้นเถอะ
สุดๆมีจำนวนจำกัดด้วย
สุดๆใช่ค่ะ ส่วนผู้ติดตามรายละเอียดเนี่ย
โอ้โห
ยังไงก็เข้าไปดูในที่ Panther Entertainment เลย
เดี๋ยวนะ ผมบอกเลยว่าน้อยนะฮะ ที่ศิลปินจะเปิดให้เข้าไปดูในช่วงของ
น้อย
Sound Check
sound check ค่ะ
ปกติหนูก็ไม่ค่อยเปิดเพราะว่าเราจะหน้าสดกัน เราก็จะ
<laughs> อ่ะ แล้วคราวนี้จะเตรียมตัวยังไงอ่ะ
ก็ต้องอาจจะใส่หน้ากากคลุม
อ้าว
อะไรนะ
<laughs> หรือไม่ก็จะแต่งหน้าแต่เช้า
อ่
โอ้โ
แน่นอน
า
ห
พวกคุณจะต้องเข้ามาและประทับใจจะไม่ตก่
ใช
เอาละผมเชื่อว่าไม่มีใครที่ไหนได้เคยเห็นแน่นอนนะฮะ
ใจใช่
ห้าพัน บาทนี่คุ้มจริงๆนะครับ
ค่ะ
Exclusive Sound Check ติดขอบเตียงติดขอบเวที
โอ้โห
อืม
ขนาดนี้
ค่ะ
อย่ารอช้าบัตรมีจำนวนจำกัดด้วย
จำนวนจำกัดค่ะ
จำนวนจำกัดเลยค่ะ
นะครับผม อ้าว เดี๋ยวไหนๆก็มาวันนี้แล้วนะครับผมก่อนที่จะไปเจอกับพวกเธออีกครั้งพรุ่งนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะงานแถลงข่าวนี้มีอะไรแบบว่า ฝากถึงแฟนๆฝากถึงคนที่อยากจะไปดูรอติดตามกันหน่อยไหม
เราบอกเราก็แฟนๆที่ฟังแล้วก็แฟนๆคลับพวกเราน่าจะรอเพลงคู่ของพวกเราทั้งคู่อ่า
ค่ะ งอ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 
ที่จริงพี่เดชอาจจะยังไม่รู้พวกเราจะปล่อยซิงเกิลคู่ด้วยเร็วๆนี้ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ครับผม
เราก็เลยจะมาแอบบอกที่ SEED ที่แรก
งั้นแอบบอกขอสักนิดเลยไหม
ชื่อเพลง ชื่อเพลงดีกว่า
ตื่นเต้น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 
ตื่นเต้นตื่นเต้นจะพูดชื่อเพลงของเราที่ SEED ที่แรกเลย หลังจากที่เรา
โอ้โ
เออ
รอกันมาหลายเดือนอยู่
ห
หลายเดือนมากๆ
บ่ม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 อยู่
ครับ
ใช่
แล้วก็เลือกชื่อเพลงอยู่ว่าจะเอาเพลงชื่ออะไรดีนะดีนะ
อ้าว
ตื่นเต้นนะคะ วันนี้เราก็เลย
แล้วสรุปแล้วออกมาเป็น
ชื่อเพลง
หนึ่งสองสามถ้าเธอสบายใจค่ะ
ถ้าเธอสบายใจค่ะ
ถ้าเธอสบายใจโอ้โหแล้วเมื่อไหร่ฮะ
อ่า
เมื่อไหร
ต้องถามต่ออย่างนี้เลยอ่ะแล้วทีมงานเครียดฮะบอกว่าเฮ้ยเอายังไงอยู่ดีเริ่มมา
บอกเลยว่า
ถ้าเธอสบายใจนะคะ แอบบอกเมื่อไหร่เหรอ จริงๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าช่วงเดือนนี้เมษายนเป็นต้อนรับสงกรานต์
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีความฮอตของเทศกาลสงกรานต์เราก็เลยจะปล่อยเพลงเรามา
อ่ะ
อ่า
ช่วงดักร้อนหลัง
หลังสงกรานต์ดีกว่า
โอ้แสดงว่าต้องเป็นเพลงสนุกสนานแล้วล่ะ
สงกรานต์ให้ทุกคน
ก
หรือว่าช้าๆ
็
ไม่นะคะ ไม่
จริง
ไม่ได้
สนุก
เหรอ
สนุกขนาดนั้น
เนื้อหานี่โดนใจหนูมากเลยค่ะ
อืม
อันนี้ตอนเอมอัดไปเนี่ยร้องไห้ไปนะคะอัดไปร้องไห้ไปรู้สึกโดนกับชีวิตมาก
อ่ะอ่ะ
เอาแล้ว
โดนทำร้ายค่ะชีวิตหนูโดน
เออ
โอ้โห
ทิ้ง บอกเลยว่าเพลงเศร้า
ครับผม
อืม
เพลงเศร้า
ยังไงก็ฝากพี่เดย์ด้วยนะคะ
งั้นต้อง ได้เลยนะฮะยังไงมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะเปิดให้กับแฟนๆได้ฟังแน่นอน
ถ้าเธอสบายใจย้ำอีกทีนึงค่ะถ้าเธอสบายใจค่ะ
ค่ะ
ครับผมจะสบายใจมากนะฮะถ้าเปิดตอนนี้เลย
ฮะ
ถ้าเธอสบายใจ
<laughs> อ้าว
ก็เดี๋ยวคงได้เจอในคอนเสิร์ตแล้วค่ะจะเป็นแบบเวอร์ชั่นพิเศษพิเศษสำหรับคอนเสิร์ตนี้เลย
ครับ โอ้อ้าวสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวให้ฝากเอ่อถึงคอนเสิร์ตในครั้งนี้เชิญชวนปิดท้ายกันหน่อยละกันอ่ะสะกิดกันแล้วนะฮะแย่งกันอยู่ว่าอ่ะใครเอาเอาคนละคนละทีเลย
ค่ะ อ่าอ่า
ค่ะ อ่ะเราสองคนก็เต็มที่มากจริงๆเราไม่ใช่แค่เราสองคนนะคะก็ทั้งแปดคนเลยเต็มที่กับคอนเสิร์ตนี้มากๆเลยส่วนพวกเราสี่คนก็เอมน้ำแล้วก็มาริวเบนจิเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตแรก
อืม ครับ
ก็บอกเลยว่าเราก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็พยายามจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะยังไงทุกคนก็อย่าลืมมาดูมาให้กำลังใจมาเชียร์พวกเรามาฟินมาจิ้นมาจิกหมอนกันนะค
น้องใหม่
อืม
ะ
ก็แน่นอนแหละค่ะ เราออกจากบ้าน เอ เอฟ นะคะ ก็เป็นแฟนคลับเป็นแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดเลยนะ
ครับ
ค่ะ
คะ ที่พวกเรามายืนตรงนี้ได้ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะไปร่วมเป็นเหมือนสักขีพยานว่าพวกเราได้เติบโตขึ้นไปเป็นยังไงกันบ้างแล้ว จากเด็กน้อยตัวดำๆคนนั้นในบ้านนะคะ วันนี้ก็วันนี้มีคอนเสิร์ตที่ยืนบนธันเดอร์โดมแล้ว
อ่า โอ
ใช่เธอจะขาวขึ้นด้วยสปอตไล
้
เอ๊ะขอบคุณค่ะ
ท์ ยี่สิบดวง
โอเคค่ะแล้ว
คืออยู่ในบ้านเนี่ยสปอตไลท์มันน้อย
มันเยอะมากจริงๆนะคะ
น้อย
มันยิ่งทำให้หนูผิวคล้ำค่ะ เพราะว่าด้วยความที่สปอตไลท์มันส่องหนูตลอดค่ะ
<laughs>
ก็
อ๋อ
อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจพวกเราทั้งแปดคน
ครับ
เต๋าคชา เอ เอฟ แปด ไบรเนส เอ เอฟ เก้า นะคะ เอ็มน้ำ เอ เอฟ สิบเอ็ด และ มาริวเบนจิ เอ เอฟ สิบสอง ด้วยค่ะก็
ครับผม
ความฟินที่อยู่ในบ้าน พวกเราเคยเห็น
อ่า
พวกพวกคุณเห็นเราทำอะไรกัน ก็อาจจะได้เห็นบนเวทีอีกครั้งหนึ่ง
บนเวทีด้วย
ขนมาบนเวทีกันเลย
โอ้โห
คุณจะขนอะไรมาคะคุณน้ำ
ขนทุกอย่างมาเลยของเราจะคงจะขนห้องน้ำกันขึ้นมา
ค่ะ
เดี๋ยวนะแล้วผมถามนิดนึงไหนๆก็มีถึงสี่คู่แล้วมันจะมีการรับมีอะไรกันบนเวทีไหม
แน่นอนค่ะ
แน่นอนแน่นอน
แน่นอน
แน่นอน
เอ็มน้ำในเอ็มน้ำต้องน่ารักสุดค่ะ
งั้นเอางี้ ต้องน่ารักสุดโอเคงั้นฝากไว้เลยกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเขียนมาบอกไว้นะฮะว่า
ค่ะ
เอ่อคู่เราเนี่ยเป็นคู่จิ้นคู่แรก
ใช่ค่ะ
ที่จะมาที่ SEED และเดี๋ยวอีกสามคู่ก็จะมาที่ SEED เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารับบอกไว้ก่อนดีกว่า
หนูบอกเลย
ถึงอีกสามคู่ที่ยังไม่ได้มา
บอกเลยถึงเราจะใหม่แต่เราก็ไม่ยอมแน่ๆ
ค่ะ
สองคู่ที่เหลืออยู่มานานแล้วแต่ขอร้องเราคือคู่แซบ
แซ่บ
แซบเทพิษหมดเทพริกหมดโหลเลย
แซ่บ พวกเราเป็นได้พวกนี้เป็นคู่จิ้นชายชายหญิงชาย
เออ อ่า
เออ
หญิงหญิงชายชายพวกเราเป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
เอ
เอ
อเอาแล้ว
อ
เรียกว่ามันคุ้มที่สุดละคู่เนี้ย
คุ้มที่สุด คุ้มที่สุดค่ะ
เราสามารถเปลี่ยนเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายได้ในคนเดียวกัน
หรือสลับกันไปกันมาได้หมด
ได้หมด
อ่
เอาแล้ว
เลย
าคู่เรานี่ได้ทุกทางค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าคู่นี้ไม่ธรรมดา พลิกหมดโหลต้องจัดเต็ม
ใช่ค่ะ
อ้าวโอเค วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับ ที่มาฝากคอนเสิร์ตดีในครั้งนี้นะฮะ และเดี๋ยววันนี้มีเพลงปิดท้ายด้วยใช่ไหม เป็นของคุณน้ำ
ยังยังอ๋อเพลงหนูอะคะ
อ่า
ใช่ฮะเป็นของคุณน้ำ
ปากดีไม่มีที่ไปค่ะเพลงของ
โอเค
เออ
หนูเองค่ะ
อย่าลืมเปิดเพลงเอ็มต่อด้วยกันเลยได้เลยค่ะเปิดใจ
<laughs>
ได้ฮะ เดี๋ยวจัดให้เลย
เปิดใจไม่เปิดตัวค่ะขอบคุณค่ะ
อ่างั้นเอาของคุณน้ำก่อนแล้วกันให้
ค่ะ
ได้ค่ะ
คุณน้ำมาขนาดนี้แล้ว
อ่า
ค่ะ
ส่งเข้าเพลงตัวเองเลยดีกว่า
ค่ะ
สำหรับเพลงที่ดีที่สุดในปีที่ผ่านมานะคะปากดีไม่มีที่ไปขอบคุณซีด้วยนะคะที่ทำให้เราติดชาร์ตในสองสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์เลยขอบคุณมากจริงๆนะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่โหวตกันเข้ามาแล้วก็ขอเพลงวันนี้มาแล้วมาเปิดเพลงให้ฟังเจอกันนะคะ
อืม โอเค วันนี้ขอบคุณสำหรับสองสาวนะฮะ คุณเอ็มและคุณน้ำนั่นเองคร
สวัสัดี
บขอบคุณ
สวัสดีค
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
่ะ
ะ
ไม่สนหรอกไม่เท่าไรจะห่างสักพักหรือเลิกกันไปเลยก็ได้ยังมีที่อื่นให้ยืนมากมายเจ็บหน่อยเดียวมันก็หายช่างมันทุกๆคำที่พูดไปไม่แค่เธอนักเพราะคิดว่าใจเป็นของฉันแต่พอเริ่มห่างใจก็เริ่มสั่นค่อยๆฟ้องว่ามันเป็นของเธอยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่งยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจับใจต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่แพ้แล้วเห็นไหมเห็นใจฉันเธอดีกันนะเก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงาไปได้ไม่ไกลก็วนมาที่เก่าทางดูช่างเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่าที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจอภัยได้ไหมที่พูดไปไม่ดีขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาทีไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมีคนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไปเพราะหัวใจอยู่ที่เธอความ หนาวเหน็บ นั้นสอนว่า จะพูดอะไรต้องคิดว่าทำได้ไหม จากนี้จะรู้ตัวเธอคือหัวใจ และความรู้สึกเธอมีไว้ให้ดูแล ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่ง ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจับใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แพ้แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกลก็วนมาที่เก่า ทางดูช่างเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดีขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่ง ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจับใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แพ้แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูช่างเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหมที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ
Seed Interview.